และในวันอังคารตามเวลาสหรัฐค่ะเว็บไซต์ชื่อดังหลายแห่งเกิดระบบล่มนะคะจากปัญหาที่บริษัท Fastly ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายของเว็บไซต์เหล่านี้มีปัญหาค่ะตามรายงานของ เอ พี และ Reuters โดยปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นกับเว็บไซต์ชื่อดังหลายแห่งนะคะทั้งสื่อ ซี เอ็น เอ็น The Guardian Bloomberg Al Jazeera และ The New York Times รวมถึงเว็บไซต์ของ Amazon บางส่วนเว็บไซต์เว็บบอร์ด Reddit บริการสตรีมมิ่ง Twitch ระบบจ่ายเงิน PayPal เว็บสตรีมเพลง Spotify และเว็บไซต์ของรัฐบาลอังกฤษนะคะซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันอังคารตามเวลาสหรัฐทางบริษัท Fastly ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ในนครซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียและเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายของเว็บไซต์ชื่อดังเหล่านี้ระบุในวันอังคารว่าปัญหาดังกล่าวได้รับการแก้ไขแล้วและว่าเป็นปัญหาจากระบบภายในเท่านั้นนะคะปัญหาเว็บไซต์รายใหญ่ล่มในวันอังคารเกิดขึ้นในรอบกว่าหนึ่งเดือนหลังเหตุแฮกเกอร์โจมตีระบบโครงข่ายท่อขนส่งน้ำมันของบริษัท Colonial Pipeline ของสหรัฐจนต้องหยุดจ่ายน้ำมันไปเกือบสัปดาห์นะคะ
We identified a virtual currency wallet that the DarkSide actors used to collect a payment from a victim.
พูดถึง เรื่องนี้ค่ะ ทาง เอฟบี ไอยืนยันความสำเร็จในการกู้ เงินคืนค่าไถ่บางส่วนที่ทาง
Using law enforcement authorities,
Colonial Pipeline จ่ายให้กับกลุ่มแฮกเกอร์ DarkSide ในรัสเซียด้าน ซี อี โอ ของบริษัทได้ออกโรงป้องการตัดสินใจจ่ายค่าไถ่นับล้านดอลลาร์ให้กับแฮกเกอร์หลังเหตุโจมตีไซเบอร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกันตามรายงานของ เอ พี นะคะ
It was the hardest decision I've made in my thirty-nine years in the energy industry, and I know
โจเซฟ บลอนด์ซี อีโอ
how critical our pipeline is to the country.
ของบริษัท Colonial Pipeline โครงข่ายขนส่งน้ำมันรายใหญ่ของ สหรัฐ
Do you swear that the testimony you will give before this committee will be To the committee, and uh, thank you.
ขึ้นให้ ข้อมูล ต่อวุฒิสภา สหรัฐในวัน อังคารยืนยันว่านี่ เป็นการตัดสินใจที่
I made the decision to pay, and I made the decision to keep the information about the payment as confidential as possible.
ยากลำบากที่สุดใน ช่วงเวลาสามสิบเก้า ปีที่เขาอยู่ในอุตสาหกรรม พลังงานมา และว่าบริษัทไม่มีทางเลือกในการจ่ายเงินค่าไถ่ เจ็ดสิบห้า บิตคอยน์หรือราว สี่ล้านสี่แสน ดอลลาร์ให้กับกลุ่มแฮกเกอร์ DarkSide ของรัสเซียหลังถูกโจมตีแรนซัมแวร์เมื่อเดือนก่อน การขึ้นให้ข้อมูลของผู้บริหารโครงข่ายขนส่งน้ำมันรายใหญ่ของอเมริกาในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการโจมตีไซเบอร์ของสหรัฐที่กระทบกับธุรกิจและรัฐบาลอเมริกัน ซึ่งสวร็อบพอร์ตแมน
Uh, to the committee, and uh, thank you for joining us.
จากรัฐโอไฮโอได้แสดง ความกังวลว่า
Had you not made that very difficult decision to kind of bite the bullet so that you could get your pipelines back up and operational?
การโจมตีระบบโครงสร้างพื้น ฐานสำคัญ ของอเมริกา ไม่เพียงเป็น แค่การโจมตีบริษัทเท่านั้น
That's an unknown we probably don't want to know, and it may be an unknown that we don't want to play out.
แต่ถือเป็นการโจมตี ระดับประเทศ นะคะ เมื่อวันจันทร์กระทรวงยุติธรรมสหรัฐและสำนักงานสืบสวนกลางของสหรัฐหรือ เอฟ บี ไอ ได้ระบุว่า
DarkSide and its affiliates
หน่วยงานเฉพาะกิจในการ รับมือกับการโจมตีด้วยแรนซัมแวร์
have been digitally stalking
หรือซอฟต์แวร์เรียกค่าไถ่
U S companies for the better part of last year.
ประสบความสำเร็จในการกู้คืนบิตคอยน์ราว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทาง Colonial Pipeline ได้จ่ายค่าไถ่ให้กับแฮกเกอร์รัสเซียมาได้ค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณผู้รายงานค่ะ